It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มพวกผมจะนำการเสนอเรื่องวิธีการสร้างสื่อแอนิเมชันด้วยโปรแกรม Adobe Animate กันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันเดี๋ยวขอแนะนำสมาชิกทั้งหมดสามคนก่อนนะครับ เริ่มที่ผมคนแรกนะครับ นายบุญยวัฒน์ บุตรดีครับ
ผมนายอุตมรสำราญครับ ผมนายปรมินทร์ปานใหญ่ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นก็ไปเริ่มรับชมการสอนได้เลยครับผม
ตอนนี้ผมก็เข้าโปรแกรมที่โปรแกรม Adobe Animate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปวาดรูปนะครับ เราต้องสร้างหน้ากระดาษก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด New เลยนะครับ อ่า พอกด New แล้วเนี่ย เขาจะให้เราสร้างตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ ว่าท่านเนี่ยอยากได้เลือกแบบไหน ถ้าเกิดท่านไม่อยากเลือกตามตรงกลางนี้ก็ไปตั้งค่าหน้ากระดาษเอาเองกันได้เลยนะครับ พอท่านตั้งค่าหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดตรงนี้เลยครับ ตรงฟ้าๆนะครับ อ่า ต้อง Create นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า พอกดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ได้ค่าหน้ากระดาษที่เราต้องการแล้วนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้ากระดาษ ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ ส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ สิ่งที่เราเอามานะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น Layer นะครับ ก็ผมก็ลองกดเล่นๆไปดูนะครับ ผมก็ลองวาดเล่นๆมั่วๆซั่วๆไปก่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอ่อ วงรีนะครับ ผมก็สร้างมั่วๆไปนะครับ ลองเล่นดูให้มันแบบว่าความเคยชินก่อนนะครับ อ่า อันนี้ลงสีนะครับ ผมก็จะลงสี ท่านก็ไปสามารถลองเล่นกันได้เลยนะครับ ลองดูครับเอาละครับ มาถึงวิธีที่ตัวการ์ตูนนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะวาดเนี่ย เราต้องสร้าง layer กันก่อนครับ แล้วก็มาที่ข้างล่างครับ พิมพ์ layer ข้างล่างครับ พิมพ์คำว่าลำตัวนะครับ แล้วก็สร้าง layer ใหม่นะครับ พิมพ์คำว่าหัวนะครับ ต่อไปนะครับ layer ที่สามนะครับ ก็จะเป็นหูนะครับ หูที่หนึ่ง layer ที่สี่ หางนะครับ แล้วก็มาที่ลำตัวนะครับ เราต้องการวาดลำตัวนะครับ มาที่เครื่องมือนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า เราก็จะได้ลำตัวแล้วครับ แต่ว่าผมเนี่ยลืมเปลี่ยนสีนะครับ เราต้องเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับ อ่า เราจะได้แบบลำตัวของสิงโตแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถเคลื่อนย้าย อาร์ โอ เอ กันได้เลยนะครับ อ่า เคลื่อนย้ายได้ แต่เราต้องคุมก่อนนะครับ ถึงจะเคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วก็ล็อก layer นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะขยับไม่ได้ครับ เราก็ล็อกไม่ได้เลยนะครับ เคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ ต่อไปด้วยครับ ต่อไปครับ มาที่หัวนะครับ เราก็มาวาดหัวของสิงโตกันเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าท่านอยากได้หัวใหญ่หรือหัวเล็กนะครับ เราก็คุมนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เราก็จะขยับไม่ได้นะครับ อ่ะ ขยับได้นิดนึงนะครับ อ่า ขยับ แล้วแต่ครับว่าหัวของท่านอยากจะอยู่ตรงกลางข้างบนหรือข้างล่างนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็จะวาดใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ หน้าหัวแล้ว ต่อไปก็จะวาดตากับปากกันเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้ผม อันนี้ผมจะ เอ่อ สอนการวาดตัวการ์ตูนนิทานอีสปเรื่อง ราชสีห์กับหนูนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ไปชมการวาดกันเลยนะครับ อันนี้มันเป็นการใช้จินตนาการส่วนตัวนะ อ่า เราจะได้ตากับปากแล้วนะครับเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ วาดหูนะครับ ไปที่ เอ่อ เครื่องมือเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนสีสักเล็กน้อยนะครับ อ่า เราก็จะทำการวาดหูนะครับ ปรับขนาดตรงข้างๆนะครับ อ่า เราจะได้แบบหูสิงโตน่ารักน่ารักแล้วนะครับ ไปวางนะครับ แล้วก็ปรับขนาดน้อยนะครับ อันนี้สิงโตหรือหมีผมก็ไม่รู้นะ อ่า ขอดูนะครับ สีลงมาเรียบร้อยนะครับ อ่า พอเราวาดหูแล้วเนี่ย เราก็ทำ ทำการวาดแผงคอของที่เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ ใช้เครื่องมือนี้นะครับ อ่า วาดหางนะครับ ส่วนเครื่องมือแต่ละเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ไว้นะครับ พอเราได้หางแล้วเนี่ยเราก็ทำการวาดขานะครับ ขาที่หนึ่ง แล้วก็ล็อก layer ก่อนนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ แผงคอของสิงโตนะครับ ขออภัยด้วยครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็ทำการล็อก layer ใช้เครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ วาดแผลของสิงโตเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องมือว่าเครื่องมือนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ อ่า พอเราได้แผลของสิงโตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ วาดขานะครับ ขาที่หนึ่งกับขาที่สองนะครับ มาที่ layer นะครับ แล้วก็ สร้าง layer ใหม่นะครับ พิมพ์คำว่า ขานะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ กด Enter ไป แล้วก็เราทำการทำการวาดขากันต่อเลยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัย ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะพูดเร็ว พูดไม่ชัดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ บอกไปว่าเอาเล็บสิงโตมาด้วยครับ วาดเล็บสิงโตด้วยนะครับ อ่า เราก็จะได้สิงโตแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราก็จะทำมากะทำการวาดตัวหนู ต่อกันได้เลยนะครับ อ่า ได้สิงโตแล้ว วาดหนูต่อเลยนะครับ ก็กดสร้าง layer ใหม่นะครับ พิมพ์คำว่า เดินขึ้นไปให้สุดนะครับ พิมพ์คำว่าหนูนะครับ ก็ วาดหนูกันต่อกันได้เลยนะครับ วาดเหมือนเดิมนะครับ ใช้เครื่องมือเดิม อ่าเราก็ วาดตัวหนูเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยครับ ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเราจะมาทำการขยับตัว การ์ตูนของเราเลยนะครับ ไปวิธีที่สามกันต่อกันได้เลยนะครับ เอาครับ มาถึงวิธีการขยับตัวละครนะครับ วิธีนี้ผมอาจเยอะสักนิดนึงนะครับ อาจไม่ได้พูดเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำการขยับตัวเนี่ย เราก็ไปที่ข้างล่างนะครับ กดตรงนี้ครับ ก็เลื่อนให้สุดนะครับ เอ่อ ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ลากให้สุดจนถึงที่เราจะจบขยับนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็กดคลิกขวาครับ กดตรงนี้นะครับ เอ่อ เอฟ ห้า นะครับ กดเข้าไป เราก็ได้แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ครับไปให้สุดนะครับ แล้วก็เราอยากจะขยับขาเนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับ layer ข้างล่างนะครับ กดขยับขานะครับ create motion สักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป อ่า เหมือนกันนะครับ ทั้งขาทั้งขานะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะทำการขยับกันเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เราก็สามารถขยับกันได้แล้วนะครับ มาตรง ห้า วินะครับ เป็นเหรียญที่ ห้า วินะครับ แล้วก็การทำการขยับขานะครับ ทั้งขาที่หนึ่ง ขาที่สองนะครับ รวมถึงขาด้วยนะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ ทีละเฟรม ทีละเฟรม ค่อยๆขยับไปนะครับ ขยับไปทีละเฟรม ทีละเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ขยับขากันเลยนะครับ เมื่อกี้ขยับหางไปแล้วนะครับ ทำตามง่ายๆครับ ขยับขาทีละเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ผมก็แบบว่าอาจจะมาอาจจะไม่พูดเยอะนะครับ เพราะวิธีมันก็ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ใช้ Adobe Animate เป็นนะครับ อ่า พอเราขยับขาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองเล่นดูก่อนนะครับ มาที่ข้างๆนะครับ แล้วก็ปรับ เอ่อ frame rate สักเล็กน้อยนะครับ ปรับเล่นๆดูครับ แล้วก็ลองเล่นดูใหม่นะครับ อืม ก็ดีนะครับ แต่ผมก็อยากจะเป็นสักเล็กน้อยนะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ ปรับข้างๆนี่แหละครับ ปรับเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามใจท่านนะต่อไปนะครับ เราก็ขยับขากันต่ออีกเล็กน้อยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลยขยับขาเล็กน้อยนะครับ อ่า ขยับขาเสร็จผมก็ขยับหางต่อเลยนะครับ เล็กน้อยนะครับ อ่า พอเราขยับตามใจที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับ อ่า เป็นไงนะครับ ตอนนี้สิงโตเราก็ขยับขากันได้แล้วนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็วาดตัวการ์ตูนวาดนิทานอะไรลงไปเนี่ย ก็ใช้โปรแกรมแบบว่าได้ทุกๆคนเลยนะครับ มันแบบว่าแนวทางในการสร้างอาชีพ แบบว่า สร้างสรรค์ในการวาดตัวการ์ตูน ทำเนื้อเรื่องลง YouTube ได้เลยนะครับ ถือว่าครับ แล้วก็ลองไปโหลด แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับการนำเสนอวิธีการสร้างการวาดของโปรแกรม Adobe Animate ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
What the f-